ขนมหัวงอก มีข้าวก่ำ
เป็นข้าวเหนียวข้าวก่ำ
โรยด้วยบักพร้าวแล้วก็น้ำตาลค่ะทุกคน
ต้น
10,000กีบนะประมาณ 15 บาท
ข้าวต้ม
ข้าวนี่ขายจั่งใด
ห่อละ10,000 กีบ
เขาเป็นข้าวหยังนี่แหละ
ข้าวกำข้าวหมา
ข้าวก่ำอันนี้ขนมอีหยังนี่
มีมันต้นข้าวต้ม
เ
อ๋อมันต้น
ข้าวนม
อาแต่ต้นเอาแต่อันเอาผสมก็ได้แม่
ผสมอ๋อผสมจังได
กินได้เลยบ่
กินได้เลยแม่กินแล้วกับมะพร้าวน้ำตาล
โอ้ นี่ครับ
อ๋อ 10,000บ่นี่แม่
อ๋อนี่
เดี๋ยวสิ
10,000ประมาณ 15 บาท
เขาเอิ้นขนมอีหยัง
อันนี้ข้าวเหนียวเอิญข้าวเหนียวหัวงอก
ข้าวเหนียวหัวงอก
ข้าวเหนียวหัวงอกกินแล้วหัวบ่งอกบ่แม่
โดย <laughs>
ซื้อของข้าวนม
ซื้อของขนม
เดี๋ยวขอจะกินเลย
ซิมเบิ่งแหน่แม่
สีซิมเบิงสีซิมเบิง
ข้าวนมเด้
อันนี้มันต้นมาเลย
มันต้น
อ๋อขนมมันต้น
10,000แม่นบ่นี่แม่
เดี๋ยวอันนี้10,000
10,000ประมาณ15 บาทโอ้ยเป็นเห็ดคือดีเนาะนี่
ขอบใจแม่
ใส่ใบตองนะครับธรรมชาติเลยเดี๋ยวลองซิมเบิงดาว
ซิมเบิงซิมเบิง
ขอครัวซิมเบิง
เห็นแล้วเป็นตะกินเนาะ
เดี๋ยวมารอดูโอ้
โอ้
นี่ครับเป็นข้าวเหนียวข้าวก่ำ
มีข้าวก่ำ โรยด้วยบักพร้าวแล้วก็น้ำตาลค่ะทุกคนข้าวเหนียวหัวงอกนะคะ
มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
เขาเป็นหยังคือเอิ้นหัวงอก เพราะว่ามันใส่อันนี้แน่เลย
มันใส่นี่ยังขะทั้งถึงบ่
เอออันน่ะอันน่ะอันตามสูตรมันเทปเอิ้นข้าวนมตามขาว
อ๋อ
อ๋อ หัวงอกเพราะมันเป็นหยัง
เอาจากห่อลูก
เอาลองซิมเบิงซิมเบิง
สบายดีเอายังเด้ ห่อละ 10,000 กีบ
ขน มพื้นบ้านเลยนะครับอยู่ที่หลวงพระบาง
แม่นแล้ว
สปป.ลาว
ขนมหัวงอก
มันต้นข้าวต้ม
10,000กีบนะประมาณ 15 บาท
ข้าวนมแนบ
เองนะ
แนบเป็น
มันออกมันๆหวานๆ
นี่คนมี
ข้าวเหนียวหอมนุ่มเนาะ
อันสีดำเฮ็ดจากมันอย่างไง
อันที่ดำตัวเนี้ย
เออ
ก็เอาข้าวกำนี่แหละ
เอาข้าวก่ำบ่แต่ถ้านั้นเป็นมันต้น
อันนั้นมันต้น
โดย
เฮ้ยแซ่บตัว
ข้าวต้ม
มันหวาน
ใส่ให้ลองชิมหน่อย ถ้าอยากลองชิมเบิ่งเดี๋ยวลองชิมดู
ห่อละ10,000กีบ
มันหวาน
10,000กีบ
หอมเขา
แม่น
เป็นหอมเดี๋ยวห่อไปก่อนโอ้มันใส่วัสดุแบบธรรมชาติ
อันตัวนั้นตก
ใส่ใบตองเฮ็ดเป็นขึ้นแม่เราบ่ล่ะ
อันนี้เขามีน้ำตาลแต่
สบ
แทกมือจะกองได้เอ้ย เออ
ได้บ่
ได้อยู่แม่
นี่ได้แล้ว
แซ่บ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้ออิ่มเลยล่ะนี่แม่บ่ต้องกินข้าวดอกให้หลาย
นี่ครับ
ขอบใจเด้อ
เฮ็ดห่อนๆเลย
เจ้า